คุณพี่อุ๋ยพี่อุ๋ยสบายดีนะไม่ได้เจอกันเลยได้แต่ทักข้อความ
สบายดี ใช่มีบางครั้งก็โทรหากันบ้างใช่ไหมขอบคุณ
อ่า
มากโอ้พูดเก่ง
พี่อุ๋ยเหนื่อยไหมผมเห็นนี่ผมขอถามนะเลยก็พี่อุ๋ยเหนื่อยไหมจัดปากอะไรนะเปิดปากกับภาคภูมิพี่อุ๋ยเหนื่อยไหม
อืม เปิดปาก เหนื่อยยอมรับว่าทำรายการทอล์กเหนื่อยนะ
ใช่ใช่พี่โคตรเหนื่อยเลย
เหนื่อยนะเหนื่อยนะ คุณพุทธก็เคยทำทอล์กนี่ใช่ไหม
ใช่ แล้วพี่อุ๋ยจะเหนื่อยกว่าผมที่พี่อุ๋ยทอล์กเสร็จแล้วพี่อุ๋ยก็มาจัดยาวอีกสามชั่วโมงครึ่ง
อืม ใช่ ก็มาอ่านข่าวต่ออืม
ใช่ใช่
อืม
ปวดหัวไหมพี่ปวดหัวไหม
<laughs> ก็ส่วนมากจะจะคิดประเด็นเรื่องคงเรื่องแขกโอ้โหรายการทอล์กมันรายละเอียดเยอะเนาะรายละเอียดเยอะ
ใช่ใช่
อืม
แล้วเคยเจอแขกป่วนไหม
<laughs> ปวนปวนสุดๆเนี่ยโอ้โหตอนนั้นน่ะต้ออะต้ออะ
อ๋อเอกสายเตาะ
เอ๊ะ สายต้ออะนี่ลืมไปแล้วนะเขายังไม่ได้ออกมาป่ะ
เออ ยังไม่ได้ออก
เนอะยังไม่ได้ออกเลยนะ
ยังไม่ได้ออก ใช่ใช่ใช่
มากนะยาวนานมากนะอืม
ถามพี่อุ๋ยได้ดิเทปไหนแบบปวดหัวที่สุดตอนจัดรายการ
โอ้จำไม่ได้อะวันต่อวันคุณพุทธ
ใช่ใช่ใช่พี่
บาง บางทีมันก็ไหลไปเร็วมากอย่างบางทีเราเหมือนกับเราอ่านข่าวอะอ่านทุกวันบางทีเรายัง เฮ้ยจำไม่ได้ต้องมานั่งย้อนกันนะเวลาเวลาอ่านอะไร
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม อืม
แล้วแยกแยกศพประสาทไงพี่เตรียมรายการทันเหรอผมถามจริงพอจัดเปิดปากเสร็จแล้วพี่ต้องมาเตรียมอีกสามชั่วโมงครึ่งไม่ใช่ง่ายนะอันนี้ผมต้องบอกคุณผู้ชมไม่ง่ายนะ
ก็ พอเสร็จเปิดปากก็ไปนั่งโต๊ะทำงานเลยแล้วก็ดูเลยไล่ฟังสคริปต์บางทีก็มอนิเตอร์ฟังอย่าง
เออ
เรื่องเด่นเย็นนี้เขาก็มีข่าวแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เออ
เย็น ข่าวเย็นช่องอื่นแล้วก็อาศัยตรงเนี้ย ข่าวใส่ไข่อะไรเราก็ฟังไปด้วย หูก็ฟังไป
อืม
อ่าตาก็ดูภาพอ่าที่ทีมงานตัดภาพไว้สคบสคริปต์แล้วที่เขาเสร็จแล้วเราก็มานั่ง
ครับ
rewrite อ่านของเราไปอะไรเงี้ย
เออเหมือนกันแบบพี่อุ๋ยบทจะเข้ามากลางรายการคนดูเขาสงสัยเหมือนกันไหมไทยรัฐนิวโชว์บทเข้ามากลางรายการ
ใช่เหมือนกัน
เออ
แล้วแล้วก็เหมือนกันแหละภาพมายัง
<laughs> แต่พี่อุ๋ยไม่ตอบโต๊ะพี่อุ๋ยไม่ตอบโต๊ะ
<laughs> นี่น้องมิ้นก็ชื่นชมคุณพุทธมากนะ
อุ้ยดูข่าวใส่ไข่น้องประจำเลยตอนเย็นมอนิเตอร์ตลอด
โอ้ นี่อยากจะหันจอให้ดูมากเลยค่ะของพี่พุทธอยู่จอซ้ายเลยค่ะ
อืม
โอ้ยเหมือนกันเราก็ดูแต่จริงๆต้องบอกคุณผู้ชมนะอันนี้เราฟังฟังไว้คุณผู้ชมคือในมุมการนำเสนอแน่นอนใครมีประเด็นอะไรเนี่ยเราต้องมอนิเตอร์แต่ในมุมความเป็นเพื่อนความเป็นพี่เนี่ยผมว่าทุกคนต้องมีและอย่างอะไรเขาดีเนี่ยเอาอย่างชมเลยเฮ้ยไทยรัฐมีว่ะผมก็ต้องคุยกับน้องผมนะพี่อุ๋ยเฮ้ยไทยรัฐเขามีเฮ้ยทำไมนักข่าวเราตกมีปะ
อืม มี บางทีเนี่ยผมผมอ่านข่าวไปผมก็จะมอนิเตอร์นะเอ่อทั้งช่องที่ข่าวที่เราเป็นพร้อมกันทั้งช่องอมรินทร์
เออ ครับครับใช่ใช่
ทั้งช่องทุบโต๊ะของอมรินทร์ใช่ไหมแล้วก็ลุยชวนข่าวของคุณพุทธแล้วก็
เออ
ก็อยู่ทุบโต๊ะใช่ไหมเราก็จะดูบางทีเราอ่านไปพอพอเราเห็นข้างล่างเฮ้ยข่าวอะไรวะ
เออ
อ่ะสักพักสักพักพุทธพุทธขึ้น
เออ
ซี จี แล้วอ่าใช่ไหม
เหมือนกัน
ซี จี ข่าวแล้ว
อ่าอ่า
นี่รับเฉพาะ
<laughs> นี่คุณผู้ชมไม่รู้ อันนี้คือ exclusive เลยนะ
เอ อ เออ
เบื้องหลังข่าวที่คุณผู้ชมจะไม่รู้มาก่อนนะฮะว่าเขาต้องทำกันอย่างนี้
ใช่
แต่ในความเป็นพี่เป็นน้องความรู้จักกันอ่ะเขาก็มีเหมือน่เดิม
ใช ใช
แต่มันก็ต้อ่งมีว่าเฮ้ยแล้วเราก็ต้องมาคุยกันถูกไหมพี่อุ๋ยว่าเฮ้ยทำไมวันนี้เราไม่มีแบบนี้ทำไมวันนี้เราตกทำไมเขามี
ใช่ หรือไม่ก็ต้องถามระหว่างทางเลยใช่ไหมอ่าสมมุติเห็นแล้วอ่าน้องมิ้นอ่านอยู่เราก็
อ่า <laughs>
ผมก็ปิดไมค์เดินไปถามทีมงานเฮ้ยมีเปล่ามีมั้มีอะไรอย่างเงี้ย
พี่อุ๋ยปิดไมค์เลยเหรออุ้ยข่าวจบแล้วพี่อุ๋ยเราต้องเข้าแล้วมั้งโทรทัศน์แล้วสวัสดีสวัสดีพี่สวัสดี
เออ แล้วเจอกันพุทธคุณพุทธเจอกันเจอกันเจอกันขอบคุณมากมากขอบคุณมาก
โอเคโอเคสวัสดีครับ